คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
เฮ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนี่ก็เป็นช็อตแตกนะครับผมจากไลฟ์สดนะครับผมมารับชมกันได้เลย ชื่อเกมว่า Pyramid Bonanza นะครับผมไปเราไปซื้อกันก่อนดีกว่าซื้อแตกหมื่นอีกไปดีกว่าโอ้ครับเฮียแตกหมื่นนะฮะผมกด1โชว์เฮียหน่อย <laughs> ไปปรบมือให้มันกัน เฮียเอ้ยแตกหมื่นว่ะ เฮียแตกอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม แหม มาดีนะเจมโบนันซ่านะครับผมไปเล่นกันได้เลยนะ กูว่าเกมนี้ไม่ดีกับกูละ โอ้โห ทุเรศเกิน สีฟ้าไป สีเขียวนี่ขอดูนี่หกเหลี่ยมเฮ้ยเฮ้ยทางหน้าไอ้เหี้ยโอ้แต่คุณไม่เพิ่มอ่ะ คุณเพิ่มหน่อยดิโอ้โหคุณไม่เพิ่ม ถ้าคุณเพิ่มบันเทิงจริง บันเทิงจริงคุณ โอ้โหคุณ25มา โอ้โหเสียดายว่ะ คุณ25ไม่เข้าพีระมิดอีก2 อันปะล่ะ102 บาทนะท่านผู้ชม ซื้อพันว่ะเฮ้ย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 อย่าบอกนะพีระมิดลง พีระมิดมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงสีแดง ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยขออีกอันก็ไม่ได้ จะได้บวกรอบโอ้โหคูณ50แต่ไม่เข้านะท่านผู้ชม <laughs> เสียดายว่ะ โอ้ถ้าเมื่อกี้พีระมิดใหม่สักลูกนี้เนี่ยแบบว่าน่าจะบวกรอบเพิ่มกว่า5 รอบนะ คูณ6ไปครับดอกนี้ เนี่ยคูณแพงๆมามึงก็ไม่จ่ายให้กู โอ้โห500บวกรอบทำไมนะบวกรอบทำไม สวัสดี13ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะผมมาร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกันได้นะเพียงแค่สมัครเว็บไซต์ที่ปักหมุดไว้ให้นะครับผมได้ส่ง ID ของท่านนะไปทาง LINE Open Chat หรือทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับผม นะในระหว่างนี้เฮียจะแจกตอนท้ายไลฟ์นะครับผมก็ อย่าลืมมาร่วมเล่นกันนะคูณ20ไอเชี่ยไม่ใจ โอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้โหคูณ20ไม่จ่ายวะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโอ้โหตัวคุณมาแค่6วันนี้มีแจกครับผมคุณชิภูมิครับวันนี้แจกครับผม 1,449 บาทอีกแล้วฮะ โอ้โห วันนี้มีแจกนะครับผม มาร่วมโอ้ยคูณ15คูณ15โอ้โหแต่มันคูณนิดมันจ่ายนิดเดียว เอาก็กำไรไปก่อนเลยครับผมกำไรไป400นะ ปลายซื้อฮะถึง 2,000 แล้วกูพอเลย ระหว่างนี้ดูเฮียไรไปก่อนนะครับผม ไปสิ มาเจอกัน โอ้โหเสียดายเมื่อกี้แม่งคูณ20ต้อง2รอบแม่งไม่มาเชี่ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหของจริง ของจริงไอสัตว์เกลือจริงอันนี้ เล่นกันงี้เลยเหรอ เจอกูอีกไม้หนึ่ง ไม่ตาย เอ้ยเดี๋ยวมันไปที่ 1,600 ก่อนไปที่ 1,600 ก่อน จะไต่ไปถึง 2,000 แล้ว กำไรที่ปั่นมาไปหมดแล้วมั้งยังไม่ไปยังไม่ไป เฮียก็อยากจะรู้ว่าจะแตกหรือเปล่าสวัสดีครับผมคุณโนเนมนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็มาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้นะฮะเพียงแค่ไปสมัครเว็บนะที่ปักหมุดไว้ให้นะครับผมวิธีสมัครอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะ โอ้ยดอกนี้คูณ17ไอสัตว์394 บาท ตบไปก่อนเลย ทำไมร่วมสนุกก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ มารับชมเฮียได้ไอ้เฮียคูณ25กูได้มารอบนี้แต่มึงใจน้อยเกิน โอ้น้ำตาจะไหลว่ะ เออคูณอะคูณอะเฮ้ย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  ไอ้เฮีย ปบมือรัวๆดิโอ้โห 6,200 ไอ้สัสเอ้ย คูณ50ลง เชี่ยเอ้ย2 เกมแล้วนะโบนันซ่า2 เกมนะ โอ้โห มันมาท่านผู้ชมไม่ใช่ คูณ50ลง คุณพระ เฮียคูณ50มาเฉยเลย
Make it clap.